สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ของเราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์ สันตินธรกุล มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าแจกความหวานกันแทบไม่ได้พักอีกแล้วค่ะสำหรับนนกุลชานนท์กับแอฟทักษอรที่ล่าสุดนนกุลควงแม่แอฟกับน้องปีใหม่ไปดูหนังพร้อมหน้าพร้อมตากัน 3 คน และงานนี้แฟนคลับสังเกตเห็นนนกุลกับแม่แอฟใส่เสื้อคู่ยีนกันอีกด้วย โดยงานนี้ทั้งนนกุลและแม่แอฟต่างก็พร้อมใจกันโพสต์รูปหวานฉ่ำ งานนี้แฟนคลับก็เข้ามาแซวกันรัวๆ อาทิเช่น น่ารักอบอุ่นดีต่อใจมากค่ะ ปล่อยมาได้เลยค่ะ พวกเรายังไหว น่ารักที่สุด โฟกัสที่หน้าน้องปีใหม่ มีความสุขมากเลย อยากเห็นมานานมาก โมเมนต์ที่รอคอย แอบมีความเสื้อคู่อีกต่างหาก แม่แอฟกับนนกุล ฟินไม่ไหว แต่งเลยได้ไหมคะ น้องปียิ้มแฉ่งเลย คงจะมีความสุขมากๆ แอบเห็นแม่แอฟกับนนกุลใส่เสื้อคู่กันด้วยค่ะ แถมงานนี้น้องปีใหม่ยังยิ้มกว้างอีกด้วย คงจะมีความสุขมากๆเลย เรียกได้ว่าถ้ามีเวลาว่างตรงกันเมื่อไหร่ ทั้งคู่ก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับเห็นกันอยู่ตลอด สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเทรนโซเชียลของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ